สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เอ่อ ช่อง ยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะเนาะทาง YouTube นะค่ะ อากาศช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา เอ่อที่อำเภอนิคมน้ำอูนนะคะสามมื้อละหนาววันก่อนนู้นฝนตกนะคะเพื่อนๆฝนตกลิ้นนะคะ ตกห้ามดอกม่วงนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงบัดนี้เนาะน่าจะเย็นต่อเนื่องอีกหลายวันอยู่ก็คือถ้ายังไม่พรนะคะมื้อนี้ยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะเนาะอัปเดตให้ ทุกคนได้รับชมบรรยากาศนะคะบ้านเฮาเป็นจั่งใดในช่วงนี้เนาะอาจจะมีเสียง เอ่อเล็ดลอดเข้ามาไม่รู้ว่าเอ่อที่หมู่บ้านนะที่โรงเรียนหรืออะไรนี่แหละเขาน่าจะมีงานนะคะเพื่อนๆก็เลยมีเสียง เอ่อดังเนาะไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะคะเนาะ นี่ก็จะเป็น เอ่อสัตว์เลี้ยงนะคะในสวนนี่ก็มาเบิดเลยได้นี่ค่ะ <laughs> มีน้องหมาสี่ตัวเนาะมีสุนัขนะคะ <laughs> ก็มานำ เอ่อแล้วก็มีวัวเนาะกำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะเนาะกลางทุ่งนาเนาะอ่าอากาศดีนะคะเล็มหญ้าตั้งแต่เช้าเลยเนาะเพิ่นก็อิ่มแล้วเด้บาดนี้อิ่มแล้วก็พากันนอนนะคะเนาะเออพากันนอนแล้วนะคะนี่ล่ะค่ะบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงบ่ายๆ ก็ปลายฤดูหนาวปลายฤดูหนาวนะคะ <laughs> ปลายฤดูหนาว เอ่อกำลังเข้าสู่ช่วงต้นฤดูร้อนนะคะเนาะนึกว่าจะเบิดหนาวแล้วนะก็ยังบ่เบิดนะคะโอ้ยก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อช่วงนี้อากาศหนาวเนาะไปเที่ยวไสก็เป็นตาเดินทางไปเที่ยวเด้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะอากาศมันหนาว อ่าใส่เสื้อกันหนาวนะคะเนาะไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ในช่วงนี้เนาะก็จะ อ่าน่าเที่ยวกว่าในช่วงฤดูร้อนอยู่นะคะมื้อนี้ก็ยายหน่อยก็ออกมา อัปเดตคลิปนะคะเนาะอัปเดตมื้อนี้ล่าสุดนะคะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะช่วงนี้ธัญเมพรเนาะเอ่อหรือว่ายายหน่อยนี่แหละนะคะเจ้าของช่อง YouTube นี่แหละนะคะเนาะ ก็เฮ็ดงานนะคะก็ยังบ่ทันได้ปิดหน้ายางดอกนะคะทุกคนช่วงนี้ก็ได้บ่มีคลิป อันใดนะคะเนาะมาลงในช่วงนี้ก็เลย บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะล่าสุดก็นี่แหละ นะคะบรรยากาศอากาศมันก็ดีแหน่จักหน่อยเนาะหนาวๆก็เลย อัปเดตคลิปล่าสุดนะคะให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะได้รับชมเนาะบรรยากาศในสวนนะคะล่าสุดวันนี้เลยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะทักทายกันนะคะเนาะ อ่าไม่รู้ว่ามี งานอะไรเนาะอยู่ใกล้ๆกับตลาดใกล้ๆกับ เอ่อบ้านสวนนั่นแหละนะคะเนาะของเอ่อพ่อบ้านท่านยังไม่พรพ่อบ้านยายหน่อยนี่แหละนะคะเนาะ มันก็จะเสียงดังเข้ามาในจักหน่อยเพราะว่าเอ่อ ลมนะคะเนาะ แรงลมนะคะเนาะมันก็จะพัดมา ก็อยู่บ่ไกลนำพร้อมเสียงก็อาจจะแทรกเข้ามาบางเทื่อเนาะ นะคะก็คงจะไม่เป็นไรนะคะเนาะ นี่ อิ่มแล้วเด้บานอิ่มหญ้าแล้วนะคะเนาะอยากขึ้นมาแล้วเด้บานอยากขึ้นมาแล้วนะคะ เออ ฝูงวัวนะคะ สัตว์เลี้ยงของหลายๆคนเลยในช่วงนี้เนาะ ก็จะเล็มหญ้านะคะเนาะ เออ เดี๋ยวค่ำๆแล้วก็กลับนะคะ เข้าบ้านแล้วบ่ายสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นประมาณนี้นะคะเนาะ อิ่มแล้วก็พากันยืนในอากาศมันหนาวนะมันนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วบ่ายนี้เนาะ เห็นมาถ่ายคลิปก็อยากขึ้นมาแบบก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมทาง ช่อง YouTube ของยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการรับชมทุกการติดตามด้วยนะคะ